กราบสวัสดีนะคะ แล้วก็กราบเรียนท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ ท่านสมชายหาญหิรัญค่ะ คุณนาฏวีวงศ์พวาภักดิ์มิสเตอร์บงจุนคิม ผู้บริหารระดับสูงนะคะ ทั้งจากบริษัท APHROZONE THAILAND และบริษัท APHROZONE ประเทศเกาหลี ตัวแทนจากประเทศต่างๆนะคะ แขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ ดิฉันสวัยฉัตรกุญชรนิตยาจิรแพทย์ค่ะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในค่ำคืนนี้นะคะ แล้วก็ต้องขอต้อนรับทุกท่านค่ะได้เข้าสู่งานเปิดตัว Ruby-Cell อย่างเป็นทางการนะคะ หรือว่า Ruby-Cell Launching Event Beauty Beyond Time ค่ะ ซึ่งงานในครั้งนี้จะทำให้ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนั้นได้สัมผัสกับผลิตภัณฑ์ค่ะ ที่จะทำให้ทุกท่านเชื่อได้อย่างหมดใจค่ะว่าความงามที่เหนือกาลเวลานั้นสามารถเกิดขึ้นได้จริง ๆ เกิดขึ้นได้อย่างไร เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะได้ทราบกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ เราจะนำพาทุกท่านนั้นไปทำความรู้จักกับ Ruby-Cell ให้มากขึ้น จะเป็นอย่างไรเชิญชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน คิมฮยอนจุง ผู้อำนวยการของศูนย์วิจัยคลินิกผิวหนังดาซาน ดิฉันแน่ใจค่ะว่า คุณจะต้องให้ความสนใจและตื่นเต้นกับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเรา ที่มีประสิทธิภาพเรื่องการฟื้นฟูสภาพผิวอย่างแน่นอนค่ะ เอ พี แอล Advanced Protein Liposome เป็นส่วนประกอบหลักที่สำคัญในการฟื้นฟู และปรับสภาพผิว คุณคงทราบดีว่าผิวหนังของเราต้องการสารอาหารที่จะช่วยในการเจริญเติบโต แก้ไข และซ่อมแซมเมื่อเกิดอาการบาดเจ็บ และสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาใหม่ ความจริงคือกระบวนการทำงานของเซลล์ผิวหนัง ต้องมีการแบ่งตัว และฟื้นฟูเนื้อเยื่อของสภาพผิวเก่า เพื่อทดแทนเซลล์ผิวหนัง ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วจำนวนของการผลัดเซลล์ผิว และประสิทธิภาพจะลดลงตามวัย เอ พี แอล เป็นส่วนประกอบหลักที่สำคัญของอาหารชั้นดีของผิวหนัง สามารถทำได้ดีกว่านั้นค่ะ โดยสามารถยืดอายุของเซลล์ผิวหนังได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากการวิจัยพบว่ามีการทำปฏิกิริยาลงลึกจนถึงโครงสร้างไฟเบอร์บนหน้าของเรา เหมือนได้ย้อนอายุให้ลดลง แล้วยังมีความสามารถผลัดเปลี่ยนชั้นหนังกำพร้าได้ถึง หนึ่งร้อย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และช่วยในการทำงาน support ให้เซลล์ผิวหนังสร้างขึ้นใหม่ในชั้นผิวหนังแท้ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โดยส่งผลลงลึกไปถึงผิวหนังชั้นในสุด เหมือนการย้อนเวลาการทำงานของร่างกาย ให้กลับไปเหมือนในวัยเด็ก เพราะผลิตภัณฑ์อันเป็นสุดยอดอาหารผิว ที่ประกอบไปด้วยโปรตีนมากมายหลายร้อยชนิด สามารถซึมผ่านสู่ผิวหนังชั้นลึกสุดของเราได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ผิวหนังสามารถฟื้นฟูได้รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ นี่คือกุญแจสำคัญสำหรับการสร้างใหม่และฟื้นฟู เอ พี แอล จะช่วยย้อนเวลาผิวหนังของคุณให้กลับมาสดใส เนียนกระชับ เหมือนในวัยหนุ่มสาว ฉันเชื่อค่ะว่า คุณจะประทับใจในผลิตภัณฑ์อันทรงประสิทธิภาพตัวนี้ค่ะ
ตั้งแต่พอฉีดฉีดไปมันก็จะมีความรู้สึกว่ามันจะตึงๆ
那ใช้แล้วรู้สึกว่าหน้านี่มันรู้สึกสดใสขึ้นแล้ว
ผิวหน้ามันนุ่มขึ้น
เด้งขึ้น
หนุ่มขึ้น
ทำไมสวยขึ้นอ่ะ ไปฉีดหน้าไปกินอะไรมาเหรอ
สำหรับผลิตภัณฑ์ชุดนี้เนี่ยนะคะก็ถูกคิดค้นโดยบริษัท APHROZONE ประเทศเกาหลี แล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากค่ะ ผู้ใช้ต่างพึงพอใจในผลลัพธ์ที่ได้นะคะ หลังจากที่ได้ใช้ซึ่งดิฉันก็มั่นใจนะคะว่าหลายท่านที่อยู่ณที่นี้เนี่ยคงจะได้มีโอกาสทดลองผลิตภัณฑ์หน้างานของเราแล้วนะคะ ดิฉันก็ได้มีโอกาสใช้ด้วยเหมือนกันนะคะ รู้สึกว่าผิวหน้ากระชับตึงแล้วก็ชุ่มชื้นขึ้นมาทันทีเลยนะคะ และในวันนี้ค่ะบริษัท APHROZONE THAILAND จำกัดก็ได้นำเข้าผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้จากประเทศเกาหลีค่ะ ฉะนั้นในโอกาสนี้ค่ะ เราจะนำทุกท่านไปพบกับผู้ที่จะนำความงามที่อยู่เหนือกาลเวลามาให้ทุกท่านนั้นนะคะ ได้เป็นเจ้าของขึ้นมากล่าวถึงผลิตภัณฑ์นะคะ ซึ่งในโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณนาฏวีวงศ์พวาภักกรรมการผู้จัดการบริษัท APHROZONE THAILAND จำกัดค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณแคโรลด้วยค่ะ มาลำดับต่อไปนะคะ เราก็มีบุคคลสำคัญอีกหนึ่งท่านนะคะที่ให้เกียรติกับการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ Ruby-Cell ในไทยค่ะ เพราะว่า Ruby-Cell เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความสนใจ และก็มีการเปิดสาขาในนานาประเทศ ไม่เสียงปรบมือต้อนรับ มิสเตอร์บงจุนคิมประธานบริษัท APHROZONE ประเทศเกาหลีค่ะ Ladies and gentlemen, please welcome Mister Bong Jun Kim on the stage และในการนี้เราได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะคะ จากท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะให้เกียรติมาร่วมงานกับเรา ก็จะให้ขอเรียนเชิญท่านได้ขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้ค่ะ เพื่อทำการมอบช่อดอกไม้นะคะ เพื่อเป็นการแสดงความยินดีทั้งคุณนาฏรวีและคุณคิมนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านสมชายหานิรันดร์ค่ะ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ด้วยนะคะ ลำดับต่อไปค่ะจะมอบให้กับ มิสเตอร์บงจุนคิมค่ะ Next for Mister Bong Jun Kim, a congratulation of, of flower bouquet, APHROZONE Korea and APHROZONE Thailand.
ผมเริ่มใช้ประมาณสักต้นตุลานะครับ ก็ประมาณ สอง เดือน จริงๆผมเองเนี่ยเป็นผู้ชายที่ไม่ใช้ครีมไม่ใช้อะไรเลย ไอ้ที่ใช้ Ruby-Cell เนี่ยเพราะว่าเพื่อนเนี่ยแนะนำมา เพื่อนเขาบอกว่าเออลองใช้ดูนะ มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดี เราก็ไปดูใน YouTube ว่าเออใช้แล้วมันเป็นยังไงนะครับ ก็เลยลองใช้ดู ก็ปรากฏว่าผิวหน้ามันนุ่มขึ้น ตอนนี้ก็ใช้มาชุดที่สองแล้วครับ
อยู่ที่เมืองไทย สามสิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ ปัจจุบันนี้เราก็ ห้าสิบห้า ค่ะ ได้ใช้ Ruby-Cell นะคะเริ่มจากช่วงนี้หน้านะมีปัญหา เรื่องแพ้นั่นก็เรื่องสิวอ๋อน่าใช้แล้วรู้สึกว่าหน้านี่มันรู้สึกสดใสขึ้นแล้วก็ เป็นเชิมที่จะไม่แห้งอ่ะ ปกติเป็นผิวที่แห้งมากเลยอ่ะ อันนี้มันติดใจอยู่ตรงนี้ก่อน ดิฉันผิวนะข้างๆจะเป็นที่ว่าแพ้ง่ายมากเลยอ่ะ ถ้าเวลาเจออากาศกลับมาเมืองไทยนะ อากาศร้อนมากเลยนะ หน้าอันแรกมันจะแพ้ก่อนอ๋อแล้วเวลาแพ้นะจะเริ่มจากตาก่อน Ruby-Cell นะรู้สึกว่าเป็นประทับใจที่สุดนั่นก็หน้าใสที่สุดในช่วงนี้ด้วยนะ เพื่อนๆทุกคนถามว่าดิฉันไปทำอะไรมาเขาบอกไม่ได้ทำอะไร แค่พุ่ง Ruby-Cell แค่นี้เอง แล้วก็มีแค่ขวดเดียวที่ดิฉันประทับใจมากเลย ใช้แค่ขวดเดียวก็ได้แล้ว ไปที่ไหนตอนนี้ดิฉันต้องติดไปด้วยเลย
ก็เห็นเพื่อนสองสามคนใช้แล้วก็เออดูเขาจากที่เคยเห็นเห็นหน้าหน้าเนอเขาก็ใสแล้วก็ดูหนุ่มลงก็ถามก็เลยลองทีแรกก็เอามาลองดู ตั้งแต่พอฉีดฉีดไปมันก็จะมีความรู้สึกว่ามันจะตึงๆตั้งแต่ทีแรกครับก็เลยว่าเออน่าสนใจ เป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันเหนอะๆนะครับก็มาลองดูตัวนี้มันก็เป็นเหมือนกับมันไม่ต้องมานั่งทามันก็พ่นพ่นพ่นแล้วก็มันก็จะมีความรู้สึกว่ามันไม่ไม่เหนียวไม่อะไรก็รู้สึกว่ามัน เหมาะกับเราก็
ผมลองครีมกันแดดเนี่ยผมว่าดีนะฮะใช้แล้วก็ไม่แพ้แล้วก็ทำให้กันแดดได้ดีไม่ผิวไม่คล้ำขึ้นนะฮะแล้วก็ใช้ง่ายส่วนเซรั่มเนี่ยลองมาได้ประมาณเดือนกว่ามันใช้ง่ายฮะพ่นพ่นแป๊บเดียวแล้วก็ดูแนวโน้มดีใช้ง่ายๆแล้วก็เหมาะไลฟ์สไตล์ผมนะฮะเราตีกอล์ฟด้วยเล่นเรือด้วยอะไรพวกนี้อยู่กลางแจ้งตลอดก็เลยใช้ตลอดและใช้ง่ายสะดวกครับ
ก็คุณสรยุทธ์ก็มาแนะนำ ให้ลองดูเพราะว่าตัวคุณสรยุทธ์เองใช้ แล้วก็ได้ผลเนื่องจากมันสเปรย์มาเนี่ยเล็กมากก็คงจะซึมเข้าไปในผิวหนังได้ง่ายเพราะว่าหลังจากสเปรย์สักพักเดียวลองมือแตะดูก็รู้สึกมันแห้งแล้วเหมือนกับมันซึมเข้าไปเรียบร้อยแล้วคนอื่นเขาก็ทักว่าเอ้ยหน้ามันเด้งขึ้นตัวผมเองผมก็เห็นสังเกตเห็นว่าถุงใต้ตาเนี่ยมันมันเล็กลงก็ถ้าถุงใต้ตาหายไปได้แล้วอย่างอื่นก็คงไม่ไม่ซีเรียสมาก
ใช้ Ruby-Cell ประมาณ สอง เดือนแล้วค่ะ วันแรกที่ใช้รุ่งขึ้นรู้สึกเลยค่ะว่าชอบ แล้วใช้แล้วหน้า ชุ่มชื้น แล้วก็แต่งหน้าง่ายอ่าหน้าเราเนี่ยเราดูจากถ่ายรูปของเดิมนะคะ หน้ามันจะเป็นคลื่นๆตรงแถบนี้ค่ะ ถ่ายรูปดูแล้วไม่สวยเลย แต่พอใช้ Ruby-Cell เนี่ยเรามันรู้เลยนะคะว่าหน้ามันเหมือนกระชับขึ้น อิ่มเอิบขึ้นมีแต่คนทักนะคะทำไมสวยขึ้นอ่ะไปฉีดหน้าไปกินอะไรมาเหรอ โดยเฉพาะคุณแม่จิ๊บ ไปฉีดหรือไปกินอะไรมาเนี่ยทำไมหน้าพักนี้สวยสวยอะไรเงี้ยคุณแม่จะถามอย่างนี้ประจำเพราะว่าพี่ใช้ยี่ห้อดังๆมาเยอะ ก็บางทีใช้แล้วก็อย่างนั้นนะคะ แต่พอใช้ Ruby-Cell เนี่ยกลางคืนเนี่ยทุกคืนที่ใช้อยากตื่นมาตอนเช้าจับหน้าอุ้ยรีบไปแต่งหน้า อยากรีบไปแต่งหน้าดูหน้าตัวเองเนียนๆนะคะ พี่รู้สึกทึ่งในเทคโนโลยีของ Ruby-Cell นะคะ ซึ่งมันพ่นเข้าไปในหน้าเนี่ยมันลึกเข้าไปถึงผิวชั้นในอ่ะซึ่งทำให้ผิวพี่เนี่ยมันเหมือนยกกระชับขึ้นเนี่ยพี่ทึ่งตัวนี้ค่ะ พี่นึกไม่ถึงนะคะ ว่ามันจะได้ผลเร็วขนาดนั้น แล้วพี่ทึ่งในเทคโนโลยีและสินค้าตัวนี้มากเลยอะค่ะ
APHROZONE THAILAND の皆さん、こんにちは。サワディーカップ。私はアフロゾーンジャパンの代表を務めている中村です。この度、APHROZONE THAILAND のオープン、大変おめでとうございます。これから APHROZONE THAILAND、どんどん大きくなることを期待しています。日本も頑張ってますよ。近いうちにまたタイでお会いしましょう。それではまた会える日を。さようなら。ขอบคุณครับ。